โอ้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมโอ้โหครับตัวใหญ่ สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมใหม่ ท่านผู้ชมเก่าครับผมมื้อนี้ผมจารย์หลอดพาลุยกันมา ออกมายิงปลาครับผม หมายธรรมชาติครับผม มากับปืนผาไม้ตาลคู่ใจครับผม เป็นหวยธรรมชาติครับ เป็นหวยธรรมชาติครับผมท่านผู้ชม ลองเบิ่งครับ จักสิมานบ่มานครับไม้เดิมครับผม มาไม้เดิมครับ ไม้สิว่ายิ่งปลาลุดสุดนั่นแหละครับ อ่าลองเบิ่งครับมื้อนี้ สิมานบ่มานก็ได้ครับผม ลุยกันเลยครับ โอ้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมโอ้โหครับตัวใหญ่โอ้โห ครับครับโอ้โห โอ้โหครับ โอ้ โหหลายอย่างเถอะ เราขึ้นได้ปะเนาะ ครับท่านผู้ชม เป็นโลเลยครับผม ลูกกลัวครับปลานิ่นครับผม หยอดเลยครับ ขออนุญาตปลดปลาครับผม ท่านผู้ชม โอ้โหครับหยอดที่หยอด นี่ อยู่ลึกแท้ ยิงบ่ทันครับท่านผู้ชม ปลานิ่มครับปลานิ่ม แม่ใหญ่เติบครับผม รออีกครับรออีก เพื่อเขามาใหม่ครับผม โอ้ครับปลาชะโด โอ้ยเนาะแม่นรุดบ่จัก โอ้ โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ท่านผู้ชม อ๋อครับ ได้อยู่แล้วสามโล ครับท่านผู้ชม ตัวนี้ประมาณ สามโลครับ ตอนยิงท้ายน้ำหมดทันนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าฝ้าวยิงนะครับ มีแล้วครับสามโลครับ โอ้ยหมานครับหมานมือนี้ครับ ท่านผู้ชม ลูกจนเบี้ยวเลยครับ มา อยู่ของยองเลยครับเขา หัวพอดีครับผมท่านผู้ชม อ่า ได้เฮ็ดสมแล้วครับมื้อนี้ ท่านผู้ชม เขาอนุญาต ปลดกันเด้อครับ ท่านผู้ชมเลย โอ้สัน เจอของใหญ่ครับ ครับผมท่านผู้ชมยังปลดบ่ได้อยู่ครับ สงสัยสิได้ตัดลูกดอกแล้วครับ มีดก็จักถือมาบ่ถือมาครับท่านผู้ชม ประมาณ สองโลกว่าสามโลนะครับผมคิดว่าตัวนี้ครับปลาชะโดครับผม ฝ้าวยิ่งครับบ่ได้ถ่ายคลิป ยิ่งแล้วครับจังถ่าย ว่าแม่นรุดครับไปเกี่ยวดีแต่เกี่ยวใหม่นะครับ ลงเอายากครับ มือบาดไปเลยครับผม จกเหงือกครับ ย่านขาดครับผมท่านผู้ชม ปืนผาไม้ตาลตัวหมานตัวเดิมครับ เฮ็ดเวียกอีกแล้วครับมื้อนี้ กับปลานิลไซโลกว่าครับ จังไดก็ ถ้าถืกใจคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเลยเด้อครับท่านผู้ชมเลย เพราะเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิป ต่อๆไปครับผม ยังสั่นบ่เศร้าอยู่ครับ วันนี้ผมก็สิได้ อำลาพาจากไปแล้วครับในคลิปนี้ครับผม เอาขึ้นมา เฮ็ดอยากเฮ็ดกินก่อนครับ คลิปหน้า เจอกันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ